สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เด็ก 12 สูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ 9 ขวบ ปอดใช้งานได้เท่าคนอายุ 80 บุหรี่ไฟฟ้าได้รับความนิยมขึ้นกว่าในอดีตมาก ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีบุหรี่ไฟฟ้าได้รับการโฆษณาสรรพคุณว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้น และเป็นบุหรี่ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย กลายเป็นแฟชั่นใหม่ภายใต้แนวความคิดที่ว่าเท่สูบได้และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายจริงๆเหรอ BBC ได้รายงานเรื่องราวของเด็กหญิงวัย 12 ปีคนหนึ่งจากเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือ ป่วยเป็นหอบหืดและมีอาการไอหนักมาก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีปัญหาเรื่องการหายใจเมื่อเดือนที่แล้ว สาเหตุก็คือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ 9 ขวบ เด็กหญิงคนนี้ชื่อว่าซาร่า เธอแอบสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ 9 ขวบ แอบเอาเงินค่าขนมไปหาซื้อมาสูบโดยไม่ให้พ่อแม่รู้ แม้จะโดนจับได้และบอกให้เลิกก็ไม่เป็นผล เธอยังคงสูบและเพิ่มปริมาณสูบขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดเธอสูบถึง 4,000 พัฟในระยะเวลาไม่กี่วัน โดยปกติบุหรี่ไฟฟ้า 1 อันมีประมาณ 600 พัฟ เธอสูบทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เช้าจรดเย็น จนกระทั่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมา เธอก็เริ่มป่วย มีอาการเหนื่อยหอบต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอใส่ท่อช่วยหายใจและแอดมิด ICU เมื่อเอ็กซเรย์ก็พบว่าสภาพปอดพังมาก มีเพียงข้างเดียวที่ยังทำงานได้ปกติ หลังจากรักษาอย่างเต็มที่ 4 วันเต็ม สุดท้ายเธออาการดีขึ้นจนรอดมาได้ แต่ปอดเสียหายตลอดชีวิต ทุกวันนี้อยู่ในขั้นตอนการทำกายภาพบำบัด แม่ของเธอบอกว่าลูกอายุ 12 แต่สภาพเหมือนคนอายุ 80 ต้องกายภาพแบบที่ทำให้คนสูงอายุ พร้อมฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองท่านอื่นๆว่า อย่าให้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเด็ดขาด ตัวเลขล่าสุดยังชี้ให้เห็นว่าเด็กอายุ 11-17 ปี 1 ใน 5 คน สามารถเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ ซึ่งมากกว่าในปี 2020 ถึง 3 เท่า เป็นปัญหาที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังพบเจอ และต้องเร่งหาทางแก้ไข ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ